สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
อีกหนึ่งความเซอร์ไพรส์จากทางค่ายปีกนก Honda ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด กับการเปิดตัว New ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super โฟร์ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แนวคลาสสิกระดับตำนาน เราลองไปดูรายละเอียดของตัวรถแบบเต็มๆด้วยกันเลยครับ New Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super โฟร์ นั้นพัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิด The Ultimate Legacy ที่สุดของตำนานบนทุกเส้นทาง โดดเด่นด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ซีซี แบบ สี่ สูบเรียง สี่ จังหวะ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ หก สปีด ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสาม พี เอส ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ความจุถังน้ำมัน ยี่สิบเอ็ด ลิตร มิติตัวรถจะยาว สองพันสองร้อย กว้าง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า และสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนด้านหน้าและด้านหลังเป็นของแบรนด์ดังอย่างโชวา สำหรับฟีเจอร์ใหม่ๆของตัวรถที่ได้รับการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะประกอบไปด้วยคันเร่งไฟฟ้าแบบใหม่ที่สามารถเลือกโหมดได้ทั้งแบบสปอร์ตและ standard และก็ Rain นะครับ ซึ่งครอบคลุมในการขับขี่ทุกๆสภาวะ พร้อมด้วยระบบ เอช เอส ที ซี ควบคุมการเกาะถนน และระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วคงที่ นอกจากนี้แล้วตัวรถยังติดตั้งระบบ Quick Shifter นะครับสำหรับการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์และยังมีการติดตั้งสัญญาณไฟเบรกฉุกเฉิน เมื่อรถเบรกแบบกระทันหัน และในส่วนของช่องชาร์จไฟแบบใหม่นะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบ ยู เอส บี Type C สำหรับเวอร์ชันนี้แล้ว New Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super โฟร์ นะครับ วางจำหน่ายด้วยราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส